สำหรับในคลิปนี้เรามาพูดคุยมาตอบประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบหลักเกณฑ์ใหม่นะครับ เป็นระเบียบการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพของท้องถิ่น ปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่ 12 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไป ซึ่งในประเด็นข้อสงสัยในคลิปนี้เนี่ยมีคุณผู้ชมสอบถาม ผมได้รวบรวมมา 5 ประเด็นสำหรับในคลิปนี้นะครับ 1 ก็คือในเรื่องของการยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรณีที่จะต้องอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เสียก่อนเนี่ยหลักเกณฑ์นี้เริ่มใช้หรือยัง 2. การที่เราไม่สามารถจะไปยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้เนี่ยสามารถจะมอบอำนาจได้หรือไม่ 3. กรณีที่ใช้หลักเกณฑ์ว่าใครเกิดวันที่ 1 ของเดือน และมีอายุครบ 60 ปีในวันที่ 1 ของเดือนเนี่ยจะได้รับเงินทันทีในเดือนนั้นเนี่ยใช้ ระเบียบหรือว่าหนังสือสั่งการฉบับไหน 4. เกณฑ์ในเรื่องของการยากจนเนี่ยเขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์ แล้วระเบียบหลักเกณฑ์เนี่ยมีการประกาศออกมาหรือยังนะครับ และ 5. วิธีการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีกี่วิธี ใน 5 ประเด็นนี้เราจะมาพูดคุยกันทีละประเด็นในคลิปนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อมูลล่าสุด ซึ่งผมได้จัดทำคลิปนี้เนี่ยก็ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน 2566 นะครับ เป็นข้อมูลณวันที่ 3 กันยายน 2566 มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกก่อน 1 ก็คือการยืนยันสิทธิ์ กรณีที่จะต้องอายุครบ 60 ปีก่อนเนี่ย เขา เริ่มใช้หรือยัง ก็เริ่มใช้แล้วนะครับเขาเริ่มใช้แล้วนะครับ เป็นไปตามแนวทางการดำเนินงานตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 นะครับ ซึ่งเป็นเอกสารแนบท้ายหนังสือด่วนที่สุดที่ว8029 ลงวันที่ 29 สิงหาคม 2566 คุณผู้ชมสามารถที่จะสืบค้นหนังสือฉบับนี้เนี่ยมาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ และผมจะแนบลิงก์หนังสือฉบับดังกล่าวเนี่ยใต้คลิปเอาไว้ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ ซึ่ง กรณีแนวทางการดำเนินการเนี่ยเขากำหนดเอาไว้นะครับว่าการยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นเขาเปิด ให้มีการยืนยันสิทธิ์ในระหว่างเดือนมกราคมถึงธันวาคมของทุกปี โดย ให้ผู้สูงอายุ รายใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์แล้ว นะครับมายืนยันสิทธิ์เพราะฉะนั้นเริ่มใช้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับเริ่มใช้มาตั้งแต่ 12 สิงหาคม 2566 ก็คือจะต้องอายุครบ 60 ปีเสียก่อนจึงจะไปยืนยันสิทธิ์ซึ่งระเบียบเดิมเนี่ยเขาให้เราไปลงทะเบียนได้ตั้งแต่อายุ 59 ปีวันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วเราจะต้องรอให้อายุครบ 60 ปีแล้วจึงจะไปยืนยันสิทธิ์ณอบต.หรือเทศบาลได้ ต่อมาประเด็นที่ 2 ถ้าไม่สามารถไปดำเนินการได้ด้วยตนเอง สามารถที่จะมอบอำนาจได้หรือไม่ก็สามารถที่จะมอบอำนาจไปได้เลยถ้าผู้สูงอายุไม่สะดวกนะครับก็มีหนังสือมอบอำนาจแล้วก็หลักฐาน ในการไปยืนยัน ตรงนี้สามารถมอบอำนาจได้นะครับ ต่อมาข้อสงสัยในข้อที่ 3 กรณีที่บอกว่าเกิด วันที่ 1 ของเดือนเนี่ยก็ให้รับเงินใน เดือนนั้นได้เลยเนี่ย เขา เขียนเอาไว้ในแนวทางในข้อที่ 4.1 แนบท้ายหนังสือฉบับนี้นะครับก็คือผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เนี่ย เมื่อท้องถิ่นเขาตรวจสอบแล้ว ถ้าอายุครบ 60 ปีในเดือนไหนก็ให้ได้รับเงินในเดือนถัดไปได้เลยไม่ต้องรอปีงบประมาณต่อไป แต่สำหรับผู้สูงอายุที่เกิดวันที่ 1 ก็ให้ได้รับเงินในเดือนนั้นได้เลยนะครับอยู่ในข้อ 4.1 ตามแนวทางแนบท้ายหนังสือฉบับนี้นะครับ ต่อมาในข้อที่ 4 เกณฑ์ในเรื่องของความยากจนเนี่ยใช้อะไรเป็นเกณฑ์วันนี้เขายังไม่ได้ออกหลักเกณฑ์มานะครับอยู่ระหว่างที่คณะกรรมการผู้สูงอายุ แห่งชาติเนี่ยเขากำลังไปดำเนินการกำหนดหลักเกณฑ์เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ตรงนี้ยังไม่ใช้ให้ใช้หลักเกณฑ์เดิมไปพลางก่อนก็คือหลักเกณฑ์ของปี 52 ซึ่งยังไม่ได้กำหนดเรื่องความยากจนเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีมายืนยันสิทธิ์เขาจะไม่ดูเรื่องของฐานะความยากจนยังไม่ใช้นะครับจนกว่าเขาจะประกาศหลักเกณฑ์ตัวนี้ออกมา ต่อมาวิธีการรับเงินเนี่ย สามารถรับเงินได้กี่วิธี ผู้สูงอายุสามารถจะรับเงินจะเลือกเป็นแบบ รับเป็นเงินสดก็ได้หรือจะรับโดย รับเงินผ่านบัญชีธนาคารก็ได้นะครับ ถ้าจะรับผ่านบัญชีธนาคารท่านก็แนบสำเนาสมุดบัญชีธนาคารมาให้กับ อบต.หรือเทศบาลนั้นๆด้วยก็สามารถจะ เลือกได้ว่าเราจะรับเป็นเงินสดหรือเข้าบัญชีธนาคารนะครับตรงนี้ก็ บัญชีธนาคารเนี่ยก็อยู่ที่เราจะไปตกลงกับ อบต.หรือเทศบาลหรือเมืองพัทยาว่าสะดวกธนาคารไหนหรือเขาจะกำหนดมาเลยก็ได้ว่าจะเป็นธนาคารไหนตรงนี้ก็แล้วแต่การที่เราจะไปพูดคุยไปตกลงกับทางท้องถิ่นนะครับนี่เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับข้อมูลณวันที่3กันยายน 2566 คุณผู้ชมมีประเด็นข้อสงสัย ในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของเบี้ยยังชีพ ในประเด็นอื่นๆ ก็ฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะรวบรวมแล้วมาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไป และ ผมได้แนบ ลิงก์หนังสือนะครับ หนังสือฉบับนี้หนังสือสั่งการและระเบียบฉบับนี้เอาไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถจะ ดาวน์โหลดแล้วก็ไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ